นี่คือโน้ตบุ๊กที่เบาที่สุดจากทาง ASUS นะครับผมกับตัว Zenbook A14 น้ำหนักของเขาเนี่ยแค่ 899 กรัมเท่านั้น ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวให้ตากล้องถือดูเลย
เอา
เอาเป็นไง เป็นไง เบาวะเบาวะ
เบา
เบาแบบนี้ balance เขามาดูด้วย เปิดมือเดียวได้ไหม นี่ ว้าวอะว้าวอะ899 กรัม เปิดปิดฝาพับมือเดียวได้ เพราะว่าวัสดุของเขานะครับเป็นเซล่าอลูมิเนียมนะเนี่ยเขามีตัวอย่างให้ดูด้วยว่าเป็นหินแบบนี้เป็นแบบแผ่นกระเบื้องแบบนี้ผสมผสมกันออกมาเป็นตัวนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าเห็นตัวเครื่องบางแบบนี้นะครับ พอเชื่อมต่อ Type A เขายังมีมาให้นะ ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย HDMI ตัวเต็มด้วย USB Type C อันนี้น่าจะเป็น USB 4 นะเขามีเขียนไม่บอกเลย โอนถ่ายข้อมูลระดับ 40 Gigabit per sec แล้วก็รูเสียบหูฟัง headset 3.5 ครบครันเลย โดยความพิเศษของเขาเนี่ย นอกจากที่มันเบาแบบนี้แล้วนะครับ CPU ของเขาเป็นตัว Snapdragon ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูสเปคคร่าวๆนะครับ ตัว CPU ของเขาเนี่ยเป็นตัว Snapdragon X Plus นะครับผม RAM 16 GB on board อยู่แล้ว แล้วก็ตัว Wi-Fi เป็น Wi-Fi 6E การ์ดจอก็เป็น Adreno อะไรประมาณนี้ มีให้เลือก 2 สีนะ คือสีที่เป็นแบบ sand sand น้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวสีดำนะ เนี่ยถือให้ดู 2 สีมาพร้อมกันเบามากอะเอาจริงอยากได้เอามาใช้เป็นเครื่องส่วนตัวเลยนะ